สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านเดินทางไปชมโบราณสถานวัดร้างนามว่าวัดหงษ์เป็นวัดร้างที่เข้าถึงได้ง่ายครับ แต่มีความอันซีน อยู่ภายในซอยใกล้วัดตูมอยุธยา ซึ่งเป็นซอยหมู่บ้านวัดตูมหมู่ที่สามหลงเหลือผนังเพียงด้านเดียวของอุโบสถ และเศษซากพระหินทรายเล็กน้อย แม้จะเหลือผนังเพียงด้านเดียว แต่ก็สันนิษฐานได้ว่าคือโบสถ์มหาอุด เพราะไม่ปรากฏร่องรอยของหน้าต่าง ภายในซอยนี้ยังปรากฏชื่อวัดร้างอื่นๆอีกได้แก่ วัดศาสดาและวัดนางเลิ้ง
ไม่ไกลนะ ห่างจากวัดตูมเล็กน้อย ตอนนั้นยิ้มอ่ะยิ้มชี้ทางผิดนะฮะบอกว่า
อืม จำได้ว่าอยู่ อยู่ขวาแต่ยิมอยู่ข้างนี้ใช่ไหม
นี่ทางนี้ อ่านี่นี่นี่ไง
เห็นเป็นกำแพงเด่นเป็นสง่า
ตรงนี้วัดหงส์ครับ
เข้าไปไหม ไปรื้อไหมพี่ตั้มเข้าง่ายด้วย
อันนี้วัดหงส์ สวัสดีครับก็เข้ามาแล้วนะครับที่วัดหงส์นะ วัดหงส์นี้อยู่ที่ตำบลวัดตูมอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ จะเหลือเพียงผนังด้านเดียวนะตรงเนี้ย เหลือด้านเดียวเลยนะแต่ไม่มีหน้าต่างไม่มีอะไรเลยนะครับสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นโบสถ์มหาอุดนะ เพราะว่าแม้จะเหลือเพียงผนังด้านเดียวแต่คือเราไม่เห็นหน้าต่างอะไรเลย นะเป็นอีกวัดหนึ่งที่น่าสนใจแต่คือว่า เรื่องราวในประวัติศาสตร์เนี่ยมันไม่มีบันทึกนะครับเรื่องทั้งทั้งเรื่องราวการบันทึกอะไรต่างๆเนี่ยก็ไม่มีบันทึก แต่ก็เป็นอีกวัดหนึ่งที่ ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เข้ามาเนี่ยฮะก็เหลือผนังด้านเดียวชัดๆเลยนะฮะ
ที่พี่โอเขาบอกว่าตรงนั้นสงสัยจะเป็นโคกวัด เออใช่วัด
นี่จะเป็นโคกสูงอยู่ที่เดียวเลยครับจุดเดียวเลยนะ ผนังพังทลายหมดแล้วเหลือข้างเดียว
ข้างหลัง
ถ้าเกิดเข้ามานะครับมาในซอยเนี่ยก็มองด้านซ้ายเราก็จะเห็นผนังเนี้ย ชัดเจนเลยนะครับ ถ้าเข้าไปอีกก็จะมีวัดร้างอีกเหมือนกันนะครับมีอีกสองวัดด้วยกัน นี่คือผนังนะฮะแล้วก็มีเศษซากรูปหินทรายบางส่วนครับตรงนี้ ครับวันนี้คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ พามาชม ว่ามีวัดร้างอีกเยอะแยะนะครับในอยุธยาที่ยังหลงเหลือซากให้เห็นอยู่บ้างครับ จุดนี้เป็นอีกจุดหนึ่งครับที่หลายท่านอาจไม่เคยรู้ครับ ที่ตำบลวัดตูมอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ ชื่อว่าวัดหงส์
การค้าไอ้พวกปราสาทต่างๆ เห็นว่ามันจะลงแถวอินโดก่อนพวกปราสาท อาณาจักรมาเชียปากีอะ